สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็จะมาสรุป สองตัวบนนะครับให้ท่านผู้ชมนั้น ได้ นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ซึ่ง วันนี้ จะสรุปได้เลขวิ่งอะไรจับคู่ได้กี่คู่เรามาดูกันว่า เลขที่จับคู่นั้นจะถูกอกถูกใจหรือไม่นะครับก็ลองมาชมกันดูนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับ วันนี้นะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปสรุปสองตัวบนซึ่งสูตรบนทุกสูตรที่ลุงเนียงได้ลงให้ท่านผู้ชมไปนั้น ก็จะมารวมกันอยู่ในคลิปนี้นะครับ ว่ามีกี่สูตร ซึ่งงวดนี้นะครับ ก็ สรุปแล้วนะครับ สูตรบนนั้น ได้ลงให้ท่านผู้ชม ไม่มากนะครับสำหรับงวดนี้นะครับถือว่าน้อยมากนะครับ ส่วน สูตรล่างนั้นลงให้เยอะพอสมควรนะครับแต่สูตรบนนั้นลงให้น้อยมากนะครับ เอาละครับยังไงเราก็จะมาสรุปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็อย่าลืมติดตามเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ ก็ สายด่วนบางหัวเสือก็ยังเดินดีอยู่นะครับ เอามาดู ทุกสูตร ว่างวดนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับสูตรบนนะครับสูตรแรกนะครับเป็นสิบบนนะครับสิบบน ซึ่ง เป็นสิบบนสองสูตรชนตัวเดียวนะครับแต่ ลุงเนียงจะแยกออกนะครับแยก สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองออกก็คือสูตรที่หนึ่งได้สามสี่ศูนย์สูตรที่สองได้ศูนย์เจ็ดแปดนะครับก็คือในสูตรนี้นะครับเป็นสูตรหลักสิบทั้งสองสูตรนะครับสูตรแรกได้สามสี่ศูนย์สูตรที่สองได้ศูนย์เจ็ดแปดนะครับทั้งสองสูตร ชนศูนย์นะครับ อ่ะทีนี้มาดู สูตรต่อมานะครับ เป็นสูตรหน่วย หน่วยบนนะครับชนสองสูตรนะครับ ก็แยกสูตรออกเช่นเดียวกันนะครับก็คือสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ห้า สี่ สามสูตรที่สองได้หนึ่ง สอง สามนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ห้า สี่ สามสูตรที่สองได้หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็สูตร หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยก็ มีแค่อย่างละสองสูตรนะครับ ทีนี้ก็เป็นสูตร อ่า สูตรนี้เป็นสูตรที่ลุงเนียงจับคู่ให้นะครับสี่คู่ไม่ต้องกลับนะครับ ก็ สูตรที่หนึ่งก็คือศูนย์ เจ็ดสูตรที่สอง ห้า สี่นะครับ ก็คือสูตรนี้แล้วก็สูตรนี้นะครับ คือสูตรน้อยลุงเนียงก็เลยจับมาลงให้หมดนะครับจะได้ตัวสรุปว่าเลขวิ่งตัวไหนนะครับ สูตรต่อมานะครับ เป็นสูตร หน่วยสิบบนก็คือเด่นนั่นแหละครับ สูตรที่หนึ่งได้สาม สี่นะครับ สูตรที่สองได้สามนะครับก็คือสูตรนี้แล้วก็สูตรนี้นะครับ ต่อมาก็สูตรที่สองนะครับสูตรที่ สูตรต่อมาเป็นสูตรสุดท้ายนะครับ ก็ วิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวอันนี้ ได้ คือสูตรนี้เป็นสูตรบนล่างนะครับมาได้ทั้งบนและล่างนะครับเท่าๆกัน แต่ก็ วิ่งตัวเดียวนะครับได้ศูนย์นะครับวันนี้ก็เอามารวมกันด้วยนะครับ ทีนี้นี่มาดูว่าตกลงแล้วจะได้เลขสรุปตัวไหนนะครับ ก็สูตรมันน้อยนะครับสูตรน้อยงวดนี้จะสรุป มันตัวเลขอาจจะไม่แน่นอนนะครับถ้าสูตรเยอะๆมันก็สรุป ได้เลขวิ่งที่แม่นยำนะครับ แต่วันนี้เรามาดูกันก่อนว่า ได้เลขอะไรบ้างนะครับ มาดูเลขสามก่อนมีกี่สูตรนะครับ เลขสาม หนึ่งสูตรนะครับ สองสูตร สามสูตร สี่สูตรนะครับ เลขสามมีสี่สูตรนะครับ ทีนี้มาดูเลขสี่นะครับ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร สี่สูตรนะครับสี่ก็มีสี่สูตรนะครับ ทีนี้เลขศูนย์นะครับหนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร สี่สูตรนะครับ สี่สูตร ศูนย์ก็สี่สูตรเช่นเดียวกันนะครับชนสี่สูตรนะครับ เจ็ด หนึ่งสูตรสองสูตรเจ็ด สองสูตรนะครับ ส่วน หนึ่ง สอง แล้วก็ห้าแล้วก็แปดนะครับไม่มีตัวชนไม่ มี สูตรละหนึ่งตัวนะครับ แต่ก็เอาไว้เป็นตัวจับนะครับ เอาละทีนี้ เราก็เห็นแล้วว่าเลขวิ่งคือเลขอะไรนะครับ เลขวิ่งก็คือ สามนะครับ และก็สี่ ทำไมไม่เอาศูนย์ ศูนย์เนี่ย มันติดดับนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครชอบก็ สามารถเอาไป จับคู่กับตัวอื่นได้นะครับตัวที่ ติดดับจริงๆก็มี หนึ่งตัวก็คือศูนย์ สองตัวก็คือห้านะครับสองตัววิ่ง อันนี้เป็นเลขเลขติดดับนะครับ เลขติดดับนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบก็เอาไปจับคู่ได้แต่ว่า ในตำราโรงเรียนก็คือมันติดดับนั่นเองนะครับ ทีนี้มาจับคู่กันนะครับ จับคู่ ก็จะได้ สาม สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สี่ สอง สี่นะครับ แล้วก็ สาม หนึ่งแล้วก็สอง สามนะครับ บางคนว่า สองสามออกแล้วเอามาทำไมมันไม่มันไม่แน่นะครับท่านผู้ชมครับเอาหวยเดี๋ยวนี้มันชอบออกตัวเก่าด้วยเพราะฉะนั้นก็ กันกันไว้หน่อยก็ดีนะ นี่แหละลุงเลียงก็จับคู่ให้ได้แค่นี้นะครับ จับคู่ให้ได้ทั้งหมดห้าคู่นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนตัวเน้นเลขวิ่ง นะครับตัวเน้นเลขวิ่ง ก็ ยังไม่เน้นนะครับสามระหว่างสามกับสี่นี่นะครับก็คือมัน คู่คี่กันนะครับเพราะฉะนั้นรอ โค้งสุดท้าย นะครับว่าสรุปแล้ว ตัวไหนจะมาเด่นวิ่งนะครับ ส่วนเลขจับคู่บนก็คือแค่ห้าคู่เท่านั้นนะครับ และก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ หวยเนี่ยสามารถ อย่างเช่น ศูนย์เนี่ย มันอยู่หลักสิบ มันชนกันแต่มัน ไปชนดับนะครับไปชนดับ ลุงเนียงก็ตัดออกก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบก็เอามาจับคู่กับลุงนี้ลองดูนะครับ ส่วน หลักสิบเนี่ยสามกับสี่เนี่ยมันอยู่ทั้งหลักสิบ อยู่ทั้งหลักหน่วยก็มีหมดทั้งสามกับสี่นะครับ หลักหน่วยสี่กับสามก็อยู่ก็มี หลักสิบ สามและสี่ก็มีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น สามกับสี่ มาได้ทั้งหน่วยและก็สิบนะครับเพราะฉะนั้น เลขตัวกลับ มีโอกาสมาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องกลับนะครับ ก็ เอาละครับ อันนี้เป็นงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ หกแปดนะครับ ท่านผู้ชมก็ เอาไปพิจารณาดูก่อนนะครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายลุงเนียงก็จะตัดลงให้เหลือน้อยลงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ห้า ห้าคู่นี่ก็ไม่ถือว่า ว่าเยอะนะครับ แต่อย่าลืมตัวกลับก็แล้วกันนะครับเพราะว่าสามกับสี่เนี่ยมันอยู่ทั้งหลักหน่วยและทั้งหลักสิบนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อ่ะแคปเอาไว้นะครับแคปเอาไว้ นำไปพิจารณาดูให้ดีนะครับก่อนตัดสินใจนะครับ หนึ่ง สอง สามอ่าครับ